มันก็มีพิรุธอยู่อย่างหนึ่งคือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับก็ก็ไม่เห็นมีสภาคนท่านสจคนไหนที่จะมีความเห็นเป็นอย่างอื่น
ชาวสระแก้วโวยจัดซื้อจัดจ้างเสาไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แพงโคตร ขณะที่นายกอบจ.อึดอัดอยากให้ปปช.ชี้มูล ไม่คุ้มค่า ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด โดยชาวบ้านในตำบลสระขวัญจังหวัดสระแก้วร้องเรียนสื่อมวลชน ถึงความคุ้มค่าในการจัดซื้อจัดจ้างเสาไฟฟ้าสาธารณะพลังงานแสงอาทิตย์ต้นละ หกหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งเป็นโครงการของอบจ.สระแก้ว ยืนยันว่าใช้ได้จริงแต่ใช้ได้ไม่ถึง สอง เดือน นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์อยู่ในป่า และตัวเสาไฟฟ้ายังติดตั้งไม่ตรงอีกด้วย โครงการนี้เป็นของอบจ.สระแก้วเพิ่งมาติดตั้งเมื่อประมาณ สี่ถึงห้า เดือนก่อน ช่วงแรกระบบไฟฟ้า แอล อี ดี ก็สว่างดี แต่ใช้ไม่ถึง สอง เดือนระบบไฟเริ่มติดติดดับดับ บางจุดไฟฟ้าไม่ติดเลย และยังมีอีกหลายจุดที่เข้าไปติดตั้งอยู่ในป่า รวมถึงความถี่ความห่างระยะเสาไฟฟ้าในแต่ละต้น ล้วนเกินความจำเป็น ไม่คุ้มค่า การจัดซื้อจัดจ้างมาต้นละเกือบ เจ็ดหมื่น บาท ทั้งๆที่ไฟบอกทางสาธารณะเดิมของก็มีอยู่แล้ว ซึ่งต้นหนึ่งไม่ควรเกิน หนึ่งหมื่น บาท ถ้าจัดซื้อจัดจ้างมาต้นละเกือบ หนึ่งแสน บาท บอกได้คำเดียวว่าโคตรแพง ถ้าเอาเงินตรงนี้ไปซื้อโคมไฟแบบการไฟฟ้าที่มีอยู่แบบเดิม จะได้มากถึง สามสิบถึงสี่สิบ ชุดเลยทีเดียว ขณะที่นายฐานิเทียนทองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วกล่าวว่า เป็นโครงการที่เกิดขึ้นในช่วงที่นางขวัญเรือนเทียนทองดำรงตำแหน่งอยู่ และไม่มีโครงการนี้อยู่ในพรบของอบจ.กระทั่งนายสานิตถูกสั่งพักการดำรงตำแหน่ง รักษาการอบจ.สระแก้วอาจจะนำโครงการนี้เสนอเข้าสู่สภา มีการเสนอพรบขึ้นใหม่ เพื่อเสนอเข้าไปในแผนอบจ.รายละเอียดตรงนี้ยอมรับว่ามีข้อพิรุธหลายอย่างและทำผิดขั้นตอน
โครงการเนี้ยจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นมานะครับตั้งแต่สมัยที่คุณแม่ผมเนี่ยก็คือคุณขวัญเรือนเทียนทองเนี่ยเป็นนายกอบจ.แต่ตอนนั้นเนี่ยได้ทำข้อบัญญัติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่ได้มีโครงการพวกนี้อยู่เลย เปลี่ยนแปลงโครงการนะครับโดยท่านปลัดในขณะนั้นเนี่ยได้นำโครงการเนี่ยเข้าเสนอสู่สภานะครับเพื่อเปลี่ยนแปลงข้อบัญญัติใหม่แล้วก็มีการ ทำแผน หมายเพราะว่าโครงการที่เราจะเอามาทำในอบจเนี่ยมันต้องมันต้องเข้าแผนก่อนปรากฏว่าโครงการนี้ไม่ได้อยู่ในแผน แล้วก็ไม่ได้มีการไปสำรวจ เขาเรียกว่าอะไรประชาคมซื้อจัดจ้างกันแล้วก็มีการดำเนินการไปตามขั้นตอนหมดถามว่า ตามระเบียบของการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยมันไม่ผิดหรอก แต่ถ้าเรามาพูดถึงเรื่องความคุ้มค่าความเหมาะสมเรื่องโครงการโซลาร์เซลล์เนี่ยปรากฏว่าหลังจาก คุณแม่ผมเข้ามาเนี่ยก็ต้องมาเซ็นเช็คใช่ไหมเพราะว่ากระบวนการทุกอย่างมันจบหมดแล้วนะครับลาออกจากนายกนะครับเพื่อมาลงสสเนี่ยพอลาออกปั๊บมันก็มีการ อนุมัติโครงการเนี้ยโดยการใช้เงินเขาเรียกว่าอะไรเงินเงินเหลือจ่าย อีกสิบสองล้านเข้าไปดำเนินการใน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 โครงการก็ใช้วิธีการแบบเดิมเนี่ย นะครับ และหลังจากนั้นก็ได้ทำข้อบัญญัติงบประมาณในปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก
ก็คือล่าสุด
นะครับก็คือล่าสุดเนี่ยก็ปรากฏว่ามีการเซ็นข้อบัญญัติแล้วก็ทำโครงการลักษณะอย่างนี้เนี่ยเข้าไปเป็นวัน หกสิบกว่าล้าน นะครับช่วงนั้นนะรู้สึกว่าจะมีมีการร้องเรียนในที่ของปปชปปชท่านก็เข้าไปสำรวจนะครับในโครงการที่ที่ที่ต่างๆที่ที่ดำเนินการไปปรากฏว่าก็พบข้อพิรุธหลายๆอย่างปปชก็ทำความเห็นมาว่าโครงการในลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันไม่เหมาะสมในหลายๆเรื่องแล้วก็มันเป็นการ จัดซื้อจัดจ้างโดยการอ้างนวัตกรรมซึ่งในปัจจุบันเนี่ยไอ้โซลาร์เซลล์เนี่ยมันมันมีมากมายหลากหลาย นะครับแล้วก็คุณภาพในลักษณะอย่างนี้เนี่ย มันต้นทุนไม่น่าจะเกิน สองหมื่น บาท นะครับแต่มีการจัดซื้อกันในราคา หกหมื่นเก้า หกหมื่นเก้าพัน บาทไม่ไม่น่าจะไม่เขาบอกว่า ราคาในท้องตลาดเนี่ยไม่น่าจะประมาณอย่างนั้นไม่น่าจะเกินนะครับเขาเขียนอย่างนั้นสองเขาเสนอว่าถ้าอบจ.จะทำโครงการนี้ต่อไปเนี่ย ไม่ควรจะใช้วิธีการจัดซื้อจัดจ้างโดยอ้างนวัตกรรมเพราะว่าเรามีกองช่างอยู่แล้วให้กองช่างเนี่ยไปซื้ออุปกรณ์พวกนี้ซึ่งมีราคาถูกมาดำเนินการได้จะได้ประโยชน์มากกว่า สอง สามปปชก็ได้ลงไปในตามพื้นที่ต่างๆเนี่ยได้ไปถามความเห็นของชาวบ้านปรากฏว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ก็บอกว่าไม่รู้ว่าโครงการนี้เป็นมาเป็นไปยังไงแต่ก็ถามว่าเมื่อเป็นของฟรีแล้วก็คิดว่าได้ประโยชน์ไหมมันก็ได้ประโยชน์อยู่บ้างแต่มันมีผิดปกติตรงที่ว่ามันเพิ่งดำเนินการไปยังไม่ยังไม่ถึง ห้าหก เดือนเองแล้วแล้วก็อย่างที่สื่อมวลชนเห็นนะครับบางทีตั้งไปอยู่ในป่าไผ่บ้างตั้งเอียงมั่งอะไรมั่งมันการติดตั้งไม่ได้มาตรฐานอีกยังมีเรื่องตรงๆว่าผมไม่เห็นด้วยตั้งแต่แรกอยู่แล้วคุณแม่ผมเองเนี่ยอดีตนายกเองเนี่ยก็ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับแล้วเราจะทำยังไงใช่ไหมพอเราเข้าไปเห็นที่หลังเอาเขาดำเนินการไปตรงนี้ไปหมดแล้วแต่ตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏในเอกสารมันเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่ามันมีการจัดจัดซื้อจัดจ้างส่วนใครจะอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังยังไงหรือ ท่านปลัดจะดำเนินการไปโดยพละการหรือเปล่าโดยที่สภาอาจจะไม่รู้หรือเปล่าที่อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับแต่ก็มันมีมันมันก็มีพิรุธอยู่อย่างหนึ่งคือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับก็ก็ไม่เห็นมีสภาคนท่านสจคนไหนที่จะมีความเห็นเป็นอย่างอื่น
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด